งานโครงหลังคาเอยเนี่ยก็ติดตั้งเสร็จไปอยู่ราวสัก 70-80% แล้วนะครับ ก็จะมีการติดตั้งตัวแป250เนี่ยด้านหน้าอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TG Steel Builder นะครับ ตอนนี้เราก็มาพาชมหน้างานติดตั้งโครงเหล็กของเรานะครับ ที่นี่ก็ติดตั้งไปได้ราวๆ 30-40% ก็จะเป็นตัวงานโครงเหล็ก Prefab แล้วก็ที่นี่ก็จะมีตัวงานชั้น 2 ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งงานเสา งานโครงหลังคา นี่ก็จะเป็นตัวงานโครงสร้างที่ตั้งเสร็จไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเว้นระดับไว้สำหรับตัวงานพื้นโกดังนะครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นตัวเหล็กที่ออกมาจากงานตอม่องานโครงสร้างนะครับ ที่เราติดตั้งตัวเจโบไว้ในที่แรกก็จะเป็นสเปคของงานพื้น การทำงานที่สูงนะครับ ก็จะมีการคาด belt แล้วก็ตัวสายรัดฝนเพิ่งหยุดไปได้สักประมาณเกือบๆ3ชั่วโมงนะครับ จริงๆวันนี้ฝนตกผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มาถ่ายให้ดูแหละ วันนี้ก็จะเป็นงานยกพวกงานโครงสร้างเนี่ยครับ งานโครงสร้างคาน กันซะส่วนใหญ่นะวันนี้เพราะว่า เสาเนี่ยตั้งครบหมดไปแล้วก็จะมีตัว คานชั้น2ของอาคารกับตัวงานคานโครงหลังคาเนี่ยที่เราเห็น ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว คานชั้น2ส่วนตัวที่เป็น ตัวนู้นเนี่ยก็จะเป็น คานหลังคานะครับ ก็จะเป็นช่วงจั่วช่วงคานหลังคาโหนี่ใหญ่มากเลย นี่น่าจะสักเมตรหนึ่งได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวงานตั้งคานด้านข้างวิธีการติดตั้งแล้วก็คือจะเป็นการยกไปแล้วก็จะยึด งานโครงสร้างเป็นลักษณะของตัวน็อตกับโบลต์นะครับนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะการติดตั้งแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะของน็อตสีดำแบบนี้พาไปดูตัวงานติดตั้งเสาโครงสร้างนิดนึงละกัน อันนี้เป็นตัวเสาโครงสร้างที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ เบลอเลยเห็นไหม มีน็อตข้างล่างด้วยก็ไว้เพื่อปรับระดับให้มัน ได้ระนาบได้ระดับที่มันเท่าๆกันทั้งหมดนะโครงสร้างที่นี่ก็เห็นหลุมปุ๊บแน่นอนเลย <laughs> เป็นslab on pile นะครับ ก็จะมีเห็นตัวเสาเข็มอยู่ แต่วันนี้ฝนมันตกน้ำมันก็เลยลงไป ขังกันเยอะพอสมควร แต่ว่าเราทำงานกันได้นะ ไม่ได้ เป็นอุปสรรคอะไรครับ อุปสรรคตอนเดินอย่างเดียว เท้าพี่ๆเขาก็จะ เลอะเทอะเละเทอะนิดนึงนะครับ อันนี้เราต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการโดยเฉพาะนะครับ หลักๆก็วันนี้มีเครนทั้งหมด 3 ตัวเนาะเป็นตัวใหญ่ 2 ตัวเครนตัวเล็กตัวหนึ่ง แต่ก็คือแล้วก็มีรถกระเช้าไปดูรถกระเช้าดีกว่าว่ารถกระเช้าเขาเอาไว้ทำอะไรน่าจะแค่ขึ้นไปตรวจงานหรือเปล่า ก็อาจจะให้ หัวหน้าช่างนะครับเอาไว้ตรวจงานต่างๆ การที่เราจะ ติดตั้งงานโครงเหล็กอะครับหลังจากโครงเหล็กมาถึงอะครับเราก็จะมีการนำโครงเหล็กเนี่ยวางกระจายตามจุดต่างๆเกิดว่าถ้าติดตั้งแล้วมีการติดเสาติดคานที่ว่ามันติดตั้งไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่กระจายให้อยู่ในจุดต่างๆตัวนี้ก็จะทำให้การติดตั้งเครนเนี่ยใช้เวลามากกว่านะ โครงสร้างเหล็กหรือแม้กระทั่งการที่ช่างของเราเนี่ยขึ้นไปทำงานข้างบนเนี่ยก็จะค่อนข้างอันตรายแต่ว่าตอนเนี้ยฝนมันหยุดมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว2ชั่วโมงแล้วถือว่าเริ่มแห้งแล้วแหละถ้าเป็นพื้นทรายที่เราปรับไว้เนี่ยก็เปียกใช้ได้เลย งานที่ชลบุรีนะครับเป็นโกดังสินค้า 3,000 ตารางเมตรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงานส่วนติดตั้งตัวแปรหลังคาด้านบนนะครับตอนนี้ตัวเสาโครงสร้างเนี่ยเราได้ติดตั้งเสร็จไป ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่างานของเราที่เนี่ยครับก็จะเป็นการทำ footing เสร็จตั้งเสาโครงสร้าง ติดแปรหลังคาแล้วก็เป็นงานเทพื้นเนี่ยอยู่ที่หลังงานหลังคานะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือตัวงานโครงผนังเอยงานโครงหลังคาเอยเนี่ยก็ติดตั้งเสร็จไปอยู่ราวๆสัก 70-80% แล้วนะครับก็จะมีการติดตั้งตัวแปร250เนี่ยด้านหน้าอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงมิถุนายนกรกฎาคมตอนนี้ก็เป็นกรกฎาคมเนาะก็งานส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานพื้นอย่างเงี้ยครับพื้นที่นี่จะเป็นพื้นไม่มีเข็มหรือเราเรียกว่าเป็น slab on ground นะครับตัวงานเทพื้นต่างๆที่เป็นฟลอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะขึ้นอยู่กับงานปูนนะครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศฝนตกอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นหน้าฝนเพราะฉะนั้น เราก็เลยทำงานที่เราสามารถเนี่ยควบคุมการติดตั้งเนี่ยได้ก่อนเพื่อไม่ให้ตัวโครงการเนี่ยล่าช้าเกินกว่าที่กำหนดหรือว่าตามที่เราแผนแล้วเราก็ตั้งใจไว้นะครับ แผนงานช่วงนี้ก็เลยจะเป็นการ ติดตั้งโครงหลังคานะครับตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่โล่งซึ่งตรงนี้เราก็ไม่มีเสากลางนะครับจะเห็นว่าที่นี่เป็นโกดังที่มีสแปนเสาเนี่ยทั้งหมด3ช่องก็คือช่องนี้เป็นช่องใหญ่สุดนะครับ แล้วก็อีก2ช่องเนี่ย ก็เป็นช่องใหญ่เหมือนกัน ช่องละประมาณ20เมตรนะครับเนี่ยครับ ช่องกลางนี่ก็ใหญ่เหมือนกันข้อดีของการมีพื้นที่โล่งใหญ่ๆขนาดนี้ครับเราก็จะ สามารถดีไซน์การวาง rack หรือการจัดเรียงสินค้าเนี่ย ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ด้านบนพี่ๆเขากำลังติดตั้งโครงหลังคานะครับตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรากำลังติดตั้งกันอยู่ตรงนี้เราติดตั้งเสร็จไปหมดแล้ว นะครับก็จะเห็นว่าเวลาที่เราออกแบบแล้วก็ใช้ งานโครงสร้างเหล็กระบบ Prefab เนี่ยที่เป็นเหล็ก SM490 เนี่ยตัวงานโครงเหล็กเองครับเห็นไหมครับว่าในระยะที่ กว้างมากๆขนาดเนี่ยครับประมาณ 20 เมตรเนี่ย ด้านบนเนี่ยครับมันจะดูลีนมากเลยมันจะดูแบบไม่ใหญ่ไม่เทอะทะเท่าไหร่ก็เป็นข้อดีของ งานโครงเหล็กระบบ Prefab หรือว่าเป็น Steel Structure Fabrication แบบนี้นะครับ